สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนและขอสวัสดีเด็กๆที่กำลังดูพวกเราอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ทิกเกอร์มีอะไรมารีวิวอีกครับเนี่ย
รถก่อสร้าง
อ่ามีรถก่อสร้างจิ๋วมาใหม่อีกหนึ่งชุดแล้วครับ อ่ารูปทรงสวยงามนะครับอ่ามาขอพ่อดูใกล้ๆหน่อย นี่นะครับเป็นรถก่อสร้างจิ๋วเลยมีทั้งหมด
มีทั้งหมด แปดคัน
แปดคันเลยครับ สวยงามมากๆโอ้โห ของทิกเกอร์นี่นะครับเป็นชุดนี้เลยสวยงามครับของทิกเกอร์แล้วก็มาดูของไลออนนี่ไลออนมีบ้านจิ๋ว โอ้ยอันนี้สวยงามครับแม่อ้อเป็นคนสร้างให้ครับบ้านหลังนี้แล้วก็ มีน้ำตกด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับน้ำตกของไลออนนี่นะครับบ้านของน้องไลออนโอ้โห นี่เจ้าของบ้านครับใส่เสื้อสีเขียวกับสีฟ้าครับ เดี๋ยวมาแกะของพี่ลีโอก่อนครับเดี๋ยวพี่ลีโอจะได้มีเล่นกับน้องๆครับอ้าวแกะเลยครับตอนนี้
พี่อ้อยขอรถกัน นี่คันเออ
อ่าตอนนี้ครับพี่ลีโอทำการแกะรถก่อสร้างจิ๋วมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีกี่แบบนะครับ อ่า
ดับเพลิง
มีรถดับเพล
สอิง
รถขยะ
ง
คัน
มีรถสองอ่าอันนี้เป็นรถอะไรเนี่ยดับเพลิงเหมือนกันเหรอ
ขยะ
อ่า
ดิน
แล้วก็มีรถดั้มสองคัน
อันนี้เป็นรถขยะ
เหรออ๋ออ่าโอเค
มีรถเกรดสองคัน
มีรถตักสองคันแล้วก็ backho สองคัน
แล้วก็มีรถ
เขามีอะไรให้ข้างท้ายด้วย
โอ้ข้างท้ายมีที่ที่คาดดินด้วยนะครับ
ที่เกต
ลืม
แม่มัน
แบบที่หนึ่งนี่นะครับจะเป็นรถ backho นะครับมาแล้ว backho สีส้มครับสวยงามมาก
จะไปทำงานก่อนเขาเลย
อ่าตอนนี้ จะเอารถไปส่งครับไปส่งที่ไซต์งานครับ มาแล้วมี backho สองคันนะครับตอนนี้ไปเลย
อืม อืม นั่นนั่น ปิ้งปิ้ง
อ่าทิกเกอร์รถมาส่งแล้วครับ
แล้วนะครับ
อ่ารถมาส่งครับ
ต้องการรถอะไรอีกไหมครับ
ต้องการครับคือรถไถครับ
ได้
เอารถไถมีด้วยเหรอ
นี่ครับ ไปครับเข้าเลยครับ
อ่าตอนนี้ครับเด็กๆทิกเกอร์มีแก๊งรถก่อสร้างจิ๋วครับหลายชุดแล้วครับตอนนี้สวยงามมากเลยครับ
รถคันแดงนี่
หลากสีเลยครับตอนนี้จากเดิมมีแค่สีเหลืองนะครับตอนนี้เรามีหลายสีแล้ว นี่อันนี้เป็นรถตักครับรถตักมาอีกสองคันแล้วครับ ไปเลย
อืมอืม
โอ้โหมาแล้วครับอีกแล้วครับผมสั่ง
รถมาส่งแล้วครับทิกเกอร์
โอ้ยมาแล้วครับ อืม
โอ้ย
โอ้ยรถชนป้ายแล้วครับ
ไป
อ่าไปเอามาอีกครับโชเฟอร์ไปเอามาอีก
มา
เอารถดินครับสองคันครับ
อ๋อสั่งรถดัมแล้วครับ รถดัมจิ๋วอันนี้สวยงามครับเป็นดัมเอ่อดัมทรงสวยดี
ล้อหน้าเล็กล้ออย่างใหญ่
มาแล้วครับวิ่งบนถนนมาแล้วครับ มาตรงแล้วครับ เดี๋ยวระวังชนป้ายนะครับ มาแล้วครับ พอครับมานี้นะครับ อ้าวรถอะไร ติดป้ายแล้วป้าย
ตอนนี้นะครับบริษัทของทิกเกอร์มีรถหลายคันมากครับมีเครนตัวใหญ่ด้วยนี่
มาวัวตก
เครนเอาไว้ยกของครับ มีครบเลยสวยงามด้วย เพื่อนๆนะครับที่ดูทิกเกอร์อยู่นะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทิกเกอร์และพ่อโอเล่ด้วยนะ อ๋ออันนี้มีลานด้วยอ่ะทิกเกอร์ลองวิ่งให้ดูหน่อย โอ้อันนี้มีลานมีทุกคันไหมลูก โอ้วิ่งเร็วด้วยวิ่งเร็วด้วยอ้าวอย่างนี้แจ๋วเลยครับเอามาวิ่งแข่งกันดีกว่าทิกเกอร์
อ่ะ
อ้าวไปบอกพี่ลีโอเอามาแข่งกันครับ
พี่โอเอามาแข่งกันเถอะ
พร้อมหรือยัง
ครับ
เอาดึงเลยดึงลานดึงลาน พร้อมไหม หนึ่งสองสามปล่อย โอ้ยของทิกเกอร์ยังแรงเลยครับ เอามาอีกคันนึงอีกคันนึง
เอ๊
เอาดึงดึงเลย พร้อมหนึ่งสองสามปล่อย อ้าวทิกเกอร์เลี้ยวกลับ เอามาอีกรอบนึงอีกรอบนึงมาเก็บรถเร็วเร็วเร็วอีกรอบนึง
ของหนูแรงของอ้อนแรง
รถจิ๋วคันนี้นะครับมีลานด้วยเล่นสนุกดีครับ เอามาแข่งกันได้ด้วยอ้าวคันแรกมาเลยจะเอาคันไหนก่อนเลือกมา
เดี๋ยวคันนี้
อ้าวหนึ่งสองสามปล่อย โอ้ยของทิกเกอร์ไปริ้วเลยครับ
อ้าว
ไลออนไม่ไปไลออนไม่ไป
อ้าว
อ้าวไลออนมาแล้วโอ้อ้าวอีกคันนึงอีกคันนึง พร้อมพร้อมยัง
พร้อมครับ
หนึ่งสองสามปล่อยได้ <laughs> ทิกเกอร์หันหลังกลับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ ปล่อย มาแล้วโอ้ ถ้าเด็กๆนะครับที่ดูอยู่นะครับถูกใจนะครับก็ให้ให้รางวัลพอเล่หน่อยหนึ่งด้วยการอะไรครับลีโอ
อย่าลืมกดถูกใจและกดแชร์พวกเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับถ้าเด็กๆนะครับที่ดูอยู่ชอบใจก็กดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ของเล่นนะครับของเรายังมีอีกเยอะเลยนะครับ ต้องทยอยเอามาลงให้เด็กๆได้ดูกันครับแต่มีคลิปใหม่ๆให้ดูทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าเด็กๆนะครับถ้าอยากรู้นะครับก็ต้องกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับนี่ตรงไหนครับอ่าบอกด้วยนี่นี่ครับที่ด้านบนนี่เลยกดปุ่มติดตามเอาไว้
แชร์ด้วย
แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนตอนพ่อโอเล่ลงคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย